คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้น ไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมแล้วนะฮะเป็นเพจคุณแบงค์นะครับอยู่กับผมนะครับรอบจะส่งวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะฮะเป็นรอบที่ 2 นะอันนี้ก็เป็นรอบบ่ายเนาะโอเคเดี๋ยวจะมีลูกค้ามารับหนึ่งท่านด้วยนะครับนะจริงๆมาแล้วรอบนึงมาไม่ทัน <laughs> แล้วกลับไปอีกนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็มีเยอะนะวันนี้ก็มีเยอะนะครับรอบวันที่ 19 นะครับอันนี้รอบ 2 นะรอบแรกเราก็ส่งไปแล้วด้วยนะแล้วนี่รอบ 2 อีกโอ้โหเยอะมากนะวันนี้เกือบ 10 กระบอกนะอันนี้ก็จะเป็นโครคูเซนะครับโคร MK นะครับเป็นเงินเงานะครับลูกค้าสั่งกระสุน100 นัดเลยนะครับนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารับกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับเองตัวนี้เราจะมาเป็น Blow TR14 Full Auto นะครับทั้ง 3 ตัวนี้เลย เดี๋ยวให้มาดูเลยนะครับ Sig Sauer P320 2 magazine พร้อมน้ำมันพร้อมคู่มือแล้วก็ AKSA นะครับ100 ปีนะครับ2 magazine นะครับสีดำนะครับแล้วก็รวมถึง Blow TR14 แล้วก็แม็ก30 นัดของใส่ได้กับโบนะแต่ว่าลูกสุดท้ายจะไม่ค้างสไลด์นั่นเองนะครับเดี๋ยวอันนี้ไปทำได้ไม่ยากหรอกแค่เสริมไอ้ตัวลิ้นแม็กหน่อยนึงนะครับแล้วก็กระสุนลูกค้าขอไป 30 นัดเอ้ยทีแรกขอครึ่งกล่องก็จัดให้นะครับแล้วก็เพิ่มให้อีก 5 นัดด้วยนะครับเป็น 30 นัด ส่วนนี้ก็จะเป็นซองปืนของคุณบอยๆจังนะครับเป็นซอง 1911 นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับอันนี้ก็ทั้ง 3 ตัวเนี่ยเป็นของคนเดียวเลยของคุณกนกพลนะก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับอุดหนุนนะครับหรือว่าคุณทองดีชาวไร่ของเรานะครับอุดหนุนไปเดือนนี้ประมาณเกือบ 10 กระบอกได้นะครับเกือบ 10 กระบอกนะภายใน 1 เดือน รอบหน้าเขาบอกเดี๋ยวเล่นปืนยาวแล้วปืนสั้นขอพักมั่ง <laughs> ขอพักหน่อยโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบเลยนะครับก็จะเป็น Sig Sauer ก่อนแล้วกันนะตัวนี้นะครับก็จะเป็น Sig Sauer P320 จะได้2 magazine นะครับจะได้2 magazine นะครับ magazine จะได้ 2 ตัวเลยนะก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้นะครับนะโอเคเนาะแม็กก็แท้นะใส่ไปปุ๊บก็ใช้ได้เลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถอด magazine ร่วงเลยนะครับเดี๋ยวแม็กที่2นะครับเสียงสไลด์เพราะด้วยนะครับอันที่2นะ โอเคลูกหมดสไลด์ค้างทั้งคู่นะครับแล้วก็เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะนะครับนี่นะไม่มีคันขวางสไลด์ขึ้นมาเด้งเองนะนี่นะเช็คให้ดูเลยนะในร้านนะเพราะ Sig Sauer เคยมีปัญหาแล้วตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้เด้งขึ้นมาเองนะมันงอแล้วมันทำให้มันขาดสไลด์ยิงแล้วมันค้างเองโดยที่ไม่มีแม็กนะแต่อันนี้ไม่มีนะครับก่อนไปจากร้านเราเช็คให้แล้วนะครับไม่มีนะโอเคเนาะแล้วก็ mark ก็ยังอยู่ครบนะครับ marking ขาวกับ marking แดงนะครับเห็นไหม mark ศูนย์หลังกับศูนย์หน้านะครับแล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ safety นะครับจุดบอกนะครับว่ามีกระสุนหรือว่าขึ้นลำไว้แล้วนะครับสีแดงถ้าเราลั่นไกไปเห็นไหมมันจะเป็นสีดำนะครับโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับลูกหมดสไลด์ค้างเสียงสไลด์ค่อนข้างที่เพราะนะครับนี่เดี๋ยวมาฟังเสียงแบบมี magazine กันบ้าง อุ้ยแน่นมากนะครับแหลมมากเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบ double action นะ นกในก็จริงนะครับไม่มีนกนอกนะแต่เป็นระบบ double action เห็นไหมสามารถลั่นไกได้เลยนะครับปังปังปังเข็มทำงานปกตินะทุกดอกเลยแล้วก็รวมถึงนะครับรวมถึงปุ่มปลดแม็กเนี่ยใครถนัดมือซ้ายเนี่ยให้ระวังนิดนึงนะครับมันลงเร็วมากมันหลุดง่ายมากนะครับนะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกกับ ปลอกทองแล้วกันนะครับ นะ3นัดแล้วกันนะ โอเคนะเพราะให้ปลอกทองไปนะเป็นของโอคุซานะครับแต่แอคซาเนี่ยต้องใช้กับปลอกเงินนะผมบอกแล้วนะแอคซา1911ทุกตัวทุกรุ่นนะอย่าไปใช้ปลอกทองนะเสียนะครับแม็กอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับเห็นไหมคัดปลอกได้ปกติเลยแล้วก็ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับฟังเสียงสไลด์โอ้โหเนี่ยเห็นไหม โดนนิดเดียวเองเนี่ยผมกดโดนนิดเดียวเองแม็กเด้งออกมาแล้ว <laughs> แม็กเด้งออกมาแล้วเห็นไหมก็คือผมถนัดมือซ้ายนะโดนปุ่มนิดเดียวเองเด้งออกนะครับ อ่ะงั้นก็ดึงช่วยแล้วกันจะได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูนะครับแจ้งเตือนนะครับเมื่อเราขึ้นลำนะแต่ถ้าเราลั่นไกไปเห็นปะมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับถ้าเราไม่ได้ขึ้นลำแล้วก็ลั่นไกได้เลยต่อเนื่องนะครับนะโอเค นะครับอันนี้ก็ได้2แม็กนะจบไปนะครับ ปืนปกตินะครับได้แส้ด้วยนะลืมบอกนะครับแส้อยู่ด้านบนนะแล้วก็จะมาเป็น XR นะครับตัวนี้ให้ไปเลย2แม็กนะครับจริงๆเขาซื้อเป็นราคาแม็กเดียวแต่เขาอุดหนุนมาเกือบ10กระบอกแล้ว ก็ให้ไปเลย2แม็กนะอย่างนี้เลยนะครับอ่ะอย่างที่บอกนะครับแม็กเนี่ยอยากจะให้ใช้ปลอกเงินนะครับอย่าไปใช้ปลอกทองนะก็ XR ทุกตัวที่เป็น1911นะครับหรือว่าดูดีๆนะครับที่เป็น safe เดี่ยวนั่นแหละไม่ใช่ safe คู่แบบเนี้ยไม่เอานะครับหรือว่าเนี่ยที่ ตัว ด้านหลังเขาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะมันจะต่างกันนะ XR จะดูง่ายๆ XR กับ Kuzey นะครับโอเคนะเราจะมาดูเลยนะครับเรื่องลูกหมดนะครับก็สไลด์ค้างนะครับถอด magazine อย่างนี้นะครับดึงออกหน่อยนะครับแต่ถ้าแม็กแท้ของเขาเนี่ยมันจะร่วงมาอย่างนี้เลยนะครับนะถ้าเป็นแม็กของตัวปืนเขาจะร่วงแบบนี้นะครับถ้าเป็นแม็กสำรองก็อาจจะฝืดหน่อยนะครับนะก็อาจจะไม่ร่วงนะครับถ้าอยู่งี้ก็ดึงออกได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเสียงสไลด์นะครับค่อนข้างที่จะเพราะนะครับแล้วก็มีคันขวางสไลด์ขึ้นมาติดนะเห็นไหมไม่ติดนะยิงได้ก็คือผมจะเช็คให้แบบว่าถ้าเรายิงอ่ะมันจะค้างไหมก็ไม่ค้างนะก็ลื่นเรื่อยๆนะครับเราก็มาดูนะครับถ้าเราไม่กดหลังอ่อนนะครับเราขึ้นลำแล้วนะครับไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้เห็นไหมนกไม่ทำงานนะครับถ้าขึ้น safe เดี่ยวนะครับกดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมระบบ safe ก็2ชั้นเลยเหมือนกับ Kuzey เลยนะครับปรับ safe เดี่ยวลงมานะครับ กดหลังอ่อนลั่นไกได้นะครับปกตินะโอเคผมขอเช็คก่อนนะไหนแม็กแท้โอเคอันนี้แม็กแท้เดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกกับปลอกทองดูนะเอ้ยปลอกเงินดูนะครับอย่าปลอกทองนะปลอกทองคือเสียเลยนะ ผมลองแล้วนะ แม็กมันจะไม่เด้งขึ้นมาแต่ถ้าเป็นปลอกเงินเนี่ยสบายๆเลยนะครับดูนะมันจะชิลมากเลยเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับถ้าเป็นปลอกเงินนะมาลองดูการคัดปลอกกันปลอกเงินนะผมย้ำนะครับว่าปลอกเงินเห็นไหม นะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าเป็นปลอกทองเนี่ยไม่ขึ้นแน่นอนนะครับนัดที่3นะครับโอเคเสียงสไลด์แบบมี magazine นะครับถ้าไม่แข็งก็ดึงช่วยหน่อยนึงโอ้โหเพราะนะไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับอย่างที่บอกนะมือซ้ายแป๋วแหววเลยนะครับถ้าตัวเนี้ยคือต้องอ้อมมา <laughs> ปรับขึ้น safe เดี่ยวนะครับแล้วก็ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมลั่นไกไม่ได้นะถ้าปรับ safe เดี่ยวลงมาลั่นไกได้ต้องเทคนิคพอตัวนะครับถ้ามือซ้ายนะถ้าไม่มีเทคนิคก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าไม่ขึ้นลำมันขึ้นไม่ได้นะ safe นะโอเคระบบปกตินะ ต่อไปเลยนะครับก็จะเป็น Beretta Blow T PX4 นะครับหรือว่า PX4 นั่นเองนะครับหรือเป็น Blow Full Auto ตัวนี้ยังไม่มีระบบ safe นะผมอธิบายไปหลายคลิปแล้วตัวนี้ก็จะเป็นถ้า Blow ที่มันเขียนว่า auto เนี่ยก็คือยิงรัวได้นั่นเองนะครับที่มีคำว่า auto นะแต่ถ้าไม่มีคำว่า auto เนี่ยยิงรัวไม่ได้นะครับขอเช็คก่อนโอเค อ่ะมาดูนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถอด magazine นะครับมาฟังเสียงสไลด์กัน แน่นอีกแล้วเจอแต่ตัวแน่นๆนะครับเห็นว่าคันของสไลด์ไม่ขึ้นมาเองนะครับไม่ขึ้นมาขัดปืนแน่นอนถ้าสมมุติว่ายิงอยู่ปั้งปั้งปั้งนะครับปลอดภัย นะครับอ่ะบอกแล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นนกนอกแล้วก็ไม่มีระบบ safe นะครับถ้าปรับลงมานะครับมันจะเป็นระบบ full auto หรือยิงรัวกดค้างละโละเลยนะครับถ้ามีลูกอยู่10กว่านัดก็หมดอ่ะแล้วก็ double single ได้นะครับง้างนกยิงนะครับ action ก็ได้ด้วยนะคือถือว่าดีมากเป็นระบบที่ครบเต็มสูบนะครับแต่ไม่มีระบบลดนกนะถ้าเราจะลดนกนะก็ ลั่นแล้วเอามืออย่างนี้นะครับ <laughs> ได้นะครับมันลดนกได้ถ้าเป็นตัวนกนอกนะแต่ถ้าเป็นพวกนกในอะไรอย่างเงี้ย มันลดไม่ได้เลยนะครับถ้ายิงก็คือยิงนะครับต้องถอดกระสุนออกนะฮะแล้วกันลั่นไกทิ้งนะครับอ่ะตัวนี้จะได้ไป2แม็กนะครับแม็กนี้ก็ใช้ได้นะครับอ่ะ ลูกค้าสั่งซื้อแม็กเพิ่มเห็นไหมใช้ได้นะครับนี่นะผมยึดกับปืนเลยนะถ้าใช้ไม่ได้มันหลุดปลืดเลยแต่ถ้าปลดเห็นไหมเรียบร้อยนะครับก็คือใช้ได้ทั้งหมดแต่ว่าเวลาลูกหมดเอ้าสไลด์ค้างด้วย นะครับ แจ๋วนะครับตัวนี้นะครับดู เฮ้ย สุดยอดนะครับอ่ะไม่มีแม็ก ฟุกนะเนี่ย ทำไมเนี่ยเห็นไหมไม่มีแม็กไม่ค้างนะไม่ได้ค้างเองของปืนนะเดี๋ยวแม็ก30นัด โอ้ถือว่าฟุกมากเลยนะ <laughs> ฟุกมากนะครับผมถือว่าฟุกนะ1ในล้านเอ้ย1ในพันกระบอกเลยนะที่แม็กกับ PR14 แบบใส่แล้วมันค้างสไลด์ได้เนี่ยโอเคเลยนะไม่ต้องไปเสริมลิ้นแม็กนะใช้ได้เลยตัวนี้โอ้โหสุดยอดถือว่าดีมากนะครับทั้ง2แม็กเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทั้ง2แม็กเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะโอเคก็ระบบก็เบื้องต้นบอกไปแล้วนะครับถ้าปรับขึ้นมาก็ยิงทีละนัดปั้ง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 อย่างนี้นะครับกดค้างมันก็ไม่รัวนะ <laughs> อย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกเลยแล้วกันนะครับกับ2ตัวนี้โอ้โหถือว่าดีมากนะดีมากนะ ผมจะลองคัดกระปอกเงินกับปอกทองเลยแล้วกันแม็กสั้นปอกทองนะครับแล้วก็แม็กยาวปอกเงินแล้วกันเนาะเรามาดูกันนะครับ โหเหมาะเลยนะเพราะว่าถ้ามันเป็นปืน full auto เนี่ยมันเหมาะกับใช้30นัดเนี่ยโอ้โหยิงรัวมันเลยนะ มันจะมันมากเลย <laughs> โอ้โหแล้วแถมลูกหมดสไลด์ค้างด้วยนะครับถือว่าดีมากเลยนะตัวนี้ ฟุกนะเขาเรียกฟุก <laughs> ก็1ในพันกระบอกอะนะ แต่จริงๆมันไม่เป็นไรหรอกเพราะลิ้นมันทำได้นะครับลิ้นมันเสริมได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับจะลองดูแล้วกันนะครับอ่ะ แม็กแรกนะครับแม็กสั้นนะเป็นปลอกทองเนาะ3นัดนะครับกับ Beretta PX4 1โอ้โห2 3กระเด็นไกลมากลูกแรกนะครับก็ลูกหมดสไลด์ค้างแล้วก็ต่อกับแม็กยาวกันเลยนะครับผมจะต่อกับแม็กยาวเลยแล้วกันนะครับนี่นะดูนะ ดูปุ๊บอ่ะนี่ผมไม่ปลดแม็กแยะ <laughs> เห็นไหมผมไม่ปลดแม็กแยะ โอเคเอาใหม่นะครับอ่ะโอเคดูนะครับ1 2 3นะครับมันปกตินะไม่มีปัญหานะผมไปปลดโดนแม็กมันผิดระบบเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะครับเห็นไหมลูกหมดสไลด์ค้างด้วยนี่ชอบตรงนี้แหละประเด็นคือโอ้โหทำไมลูกหมดสไลด์ค้างด้วยงง ผมก็ยังงงนะครับแต่ว่ามันเป็นบางรุ่นจริงๆนะบางตัวจริงๆนะที่มันฟุกได้จริงๆนะอ่ะโอเคเริ่มใหม่เลยนะ เมื่อกี้ผมไม่โดนปุ่มปลดแม็กนะผมถนัดอีไซน์เนี่ยโดนนิดเดียวก็เรียบร้อย ดูนะ ดึงแรงๆนะครับเนี่ยดึงแรงๆให้มันเข้านะเราอย่าไปดึงแบบเบาๆนะมันก็ไม่เข้านะดึงแรงๆ1นะครับ2นะครับ3นะครับเห็นไหม ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับก็คือดึงแรงๆกระชากแรงๆนะครับนัดแรกอย่าไปติดมันโอ๊ยติดไหมครับกระชากมันนะครับถบมันก็ได้นะครับไม่ยากแต่ถ้าเข้าแล้วยิงลื่นนะครับ ไม่มีปัญหานะเพราะว่าผมรีวิวให้ดูแล้วเอาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับแถมไปเลยนะครับนะ กระสุนผมเยอะนะครับ นะก็จะแนะนำให้ดูไงเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าแบบเป็นข้อครหาว่าใช้ได้จริงเหรอ ดึงแรงๆนะครับดึงแรงๆนัดแรกเนี่ยดึงแรงๆเนี่ยให้มันกระทุ้งเข้าไปอย่างเงี้ยนะ ให้มันกระทุ้งเข้าไป1 2 3แต่ถ้าเนี่ยได้แล้ว ลื่นเลยนะครับลื่นเลยนะอย่างนี้เลยนะครับ ก็นัดแรกนั่นแหละเพราะว่ามันต้องกระทุ้งหน่อยนึงนะครับเพราะว่านัดแรกมันเป็นตัวไหลนะครับถ้าไหลได้ก็จบนะครับอ่ะลูกหมดสไลด์ค้างด้วยนะครับถือว่าฟุกนะถือว่าได้ดีมากนะครับเสียงสไลด์พอไม่มีระบบ safe นะปรับลงมาก็เป็นระบบ full auto กดค้างแล้วรัวเลยนะครับปรับขึ้นไปยิงทีละนัดนะครับปัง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 นะครับระบบปืนก็ปกตินะครับส่วนแม็กนี่ถือว่าดีนะลูกหมดสไลด์ค้างด้วยทำให้ดูแล้ว ไม่ต้องห่วงมันไม่ได้แจมนะคือนัดแรกมันติดนิดนึง ดึงซ้ำๆนะครับให้มันเข้านัดแรกก็ยิงได้ละทีเนี้ย ต่อไปเลยนะครับก็เป็น Kuzey นะครับโค้ MK สีเงินเงานะครับกระดุมทองนะครับแล้วก็กระสุน100นัดเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับเองนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะรีวิวเบื้องต้นก่อนนะครับตัวนี้สวยมากนะถือว่าสวยเลยนะ สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับไม่อยากจับบ่อยเลยเดี๋ยวเป็นรอย <laughs> เป็นรอยแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะซีเรียสอีก <laughs> โอเค ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถอด magazine นะครับฟังเสียงสไลด์โอ้โหดูนะต้องดึงช่วยนะ เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะทุ้มหน่อยนึงแต่ว่าไม่มีคันขวางสไลด์มาติดขัดนะเห็นไหม ไม่มีนะไม่มีติดขัดเลยนะครับลื่นนะครับแล้วก็มาดูนะครับถ้าไม่กดหลัง on ลั่นไกไม่ได้นะครับขึ้น safe คู่นะครับเป็น safe คู่นะตัวนี้เห็นไหม เนี่ยมันเป็น safe คู่นะเนี่ยเห็นไหม มันเป็น safe คู่นะครับกดหลัง on ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมลั่นไกไม่ได้นะเป็น safe คู่ปรับลงมานะครับกดหลัง on เรียบร้อยเลยนะครับระบบปืนปกตินะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันผมจะลองคัดปลอกกับปลอกทองนะ นี่ครับตัวนี้จะจุได้8นัดนะจะจุได้เยอะกว่าตัว AKSA จะไม่มีตูดอย่างนี้นะตูดดำนะครับนี่นะปลอกทองนะเพราะลูกค้าสั่งซื้อปลอกทองไปถ้าเป็นของ Kuzey เนี่ยมันใช้ได้นะครับปลอกทองนะแต่ถ้า AKSA ไม่แนะนำเลยนะครับ1เห็นไหม2 3บอกแล้วถ้าเป็นของ Kuzey มันใช้ได้นะครับกับปลอกทองนะปกติเลยลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ดูนะครับดึงช่วยหน่อยนะเพราะว่ามันหนักจริงๆมันแข็งแล้วก็ถ้าไม่กดหลัง on ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมขึ้น safe คู่นะครับกดหลัง on ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมเนี่ยผมขึ้น safe คู่นะปรับลงมากดหลัง on เรียบร้อยนะครับระบบปืนปกตินะเบื้องต้นนะเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปหรือไม่ก็รูปภาพให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็จบไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาแล้วกันเดี๋ยวจะมีรูปภาพหรือไม่ก็คลิปหลังจากนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับก็หลังจากที่ดูกันไปนะครับก็รอบวันนี้นะครับได้ทำการรีวิวระบบเรียบร้อยนะครับทั้งหมด1 2 3 4 ท่านนะครับอ่ะลืมไปนะครับซองปืนของคุณบอยจังซองปืน1911นะครับนี่นะ1911เลย5นิ้วนะครับเห็นไหมจะเป็นแบบนี้นะครับใส่แล้วเป็นแบบนี้เลย นะครับสวยงามไหม โอเคนะครับก็เป็นซองปืนนะตรงรุ่นเลยนะครับ1911นะครับก็รีวิวให้ดูแล้วอันนี้ของคุณบอยจังนะ5นิ้วเขาซื้อไอ้นี่ Kuzey ไปเหมือนกันนะครับโอเคก็เรียบร้อยนะครับรอบวันนี้นะครับไม่มีตกหล่นแล้วนะ ก็รีวิวเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 กระบอกกับ 1 ซองแล้วก็อีก 1 แม็กนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าที่โหอุดหนุนเราเดือนเดียวนะเกือบ10 กระบอกนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่มาร้านด้วยนะครับ ยินดีนะยินดีต้อนรับแต่ว่ามันร้อนหน่อยนะไม่อยากให้มาแล้วก็โควิดด้วยนะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเราหรืออยากเป็นสมาชิกกลุ่มของเรานะครับ ก็เป็นลูกค้าของเราก่อนนะครับ add ไลน์บริษัทสินค้านะโอนแล้วจะส่งนะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวแพ็คก็ส่งให้ลูกค้าครับ สวัสดีครับ โอเคครับรอบจะส่งวันที่ 19 นะครับกรกฎาคม 2564 นะครับเป็นรอบที่ 2 นะเป็นรอบบ่ายนะรอบ 19 นี่ส่ง 2 รอบเลยเนาะทั้งเช้าและบ่ายเลยนะครับอันนี้ก็ของคุณกนกพลหมื่นดีนะครับ หรือคุณทองดีชอไร่เนาะก็โอ้โหอุดหนุนมาเดือนนี้เกือบ 10 กระบอกนะเกือบ 10 เลยนะครับ อันนี้ก็อีก 3 กระบอกเป็น SIG Sauer P320 2 magazine นะครับแล้วก็Blow TR14 นะครับหรือว่าทรง Beretta PX4 ดำอะไหล่ทองนะครับพร้อมแม็กสำรองซื้อเพิ่มไปอีก 1 ตัวนะครับเป็นแม็กสว่านหรือว่าแม็ก30 นัดนะครับแล้วก็ 1911 XR นะครับ100 ปีโคสีดำนะครับ อันนี้ผมก็ให้แม็กพิเศษไปอีก 1 ตัวนะครับนะจริงๆแล้วมันได้แค่แม็กเดียวนะครับ ผมให้แม็กพิเศษไปแล้วก็แถมกระสุนให้พิเศษไปอีก 30 นัดนะครับ เพราะว่าลูกค้าอุดหนุนมานะครับ เกือบ 10 กระบอกภายใน 1 เดือนนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ขอบคุณมากเลยครับ และทุกกระบอกนะ ผมเขาบอกเลยว่าโอนมาด้วยนะ ทุกกระบอกนี่คือเขาโอนมาก่อนจะส่งทุกตัวด้วยนะครับ โอ้โห ขอบคุณจากใจนะครับ แล้วก็ของคุณจุฑาทิพย์ขอสิกานะครับ เป็นซองนะครับ เป็นซอง โค M1911 นะครับ ตัว 5 นิ้วนะครับนะก็เดี๋ยวทำการส่งกลับไปให้นะครับอ่ะโอเค ทั้งสองท่านก็แพ็คเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ อย่าลืมกดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อนครับ สวัสดีครับ